รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟด้วยนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสามเจ็ดนะครับ ก็มาตามเวลาเลยนะครับโอ้โหวันนี้คนเยอะนะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนะครับถึงราชบุรีนะ อ่าเดี๋ยวนี้เราชมรถไฟกันนะครับที่ราชบุรีนะไม่ได้มาถ่ายนานพอสมควรนะครับ อ่าตรงด้านหน้านี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ ตอนนี้รื้อรางออกไปแล้วนะก็เดี๋ยวจะมีการวางรางใหม่นะครับ เมื่อสักครู่ก็เห็น ผู้โดยสารนะครับรอโดยสารกับขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกันเยอะเลยนะครับ รอเวลาออกอยู่นะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับ อ่าตามกำหนดก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะออกจากราชบุรีนะครับ จอดสิบนาทีนะครับ อ่าสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ ออกต้นทาง สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะ อ่าแล้วก็ถึงที่ราชบุรี สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนะ ปลายทางนะครับสุไหงโกลกวันพรุ่งนี้นะครับ สิบนาฬิกาสิบ โอ้โห สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ได้เวลานะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้ผู้โดยสารแน่นเลยนะครับวันนี้นะ เนี่ยครับเต็มทุกคัน <laughs> โอ้เยอะทุกคันจริงๆนะ มุมนี้ก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับช่วงเย็นๆก็ ดูสวยงามดีนะครับ โอ้ผู้โดยสารยังเยอะอยู่เลยนะครับที่ด้านหน้าสถานีนะ ก็เดี๋ยวขบวนหลังเป็นสามเจ็ดและสี่ห้านะครับ ผู้โดยสารเยอะเลยนะครับวันนี้นะสามเจ็ดและสี่ห้านะครับ ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะตอนนี้ฝนเริ่มสาดมานี่แล้วนะครับ <laughs> มาพร้อมกับสามเจ็ดและสี่ห้านะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกปะดังเบซานะ วันนี้ช้าอยู่ประมาณสามนาทีนะครับ มาพร้อมสายฝนเลยนะครับลมแรงด้วยนะ โอ้นั่งไม่ได้นะฝนสาดนะครับ อ่าช่วงนี้รู้สึกผู้โดยสารจะเดินทางกันเยอะทุกขบวนเลยนะครับ โอ้แล้วผู้โดยสารนี่ สงสัยต้องเดินขึ้นบนขบวนรถนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่สามสิบเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีปาดังเบซาขบวนรถทั้งสองขบวนพ่วงรวมกันมานะคะ
โอ้ย โอ้ยเริ่มตกแรงแล้วนะครับเนี่ยฝนสาดนะ เปียกไปหมดแล้วนะเอาไม่อยู่นะหลังคาแบบนี้นะเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับ โอ้ย แย่แย่แย่นะครับ เนี่ยครับดูนะเพื่อนๆโอ้โห ฝนก็น่ำเลยนะครับราชบุรีนะให้นานๆมาทียังมาเจอฝนอีกนะครับ <laughs> โชคไม่ดีเลยนะวันนี้ ก็จอดรอเวลานะครับสามเจ็ดและสี่ห้านะ ก็ออกต้นทางมา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ไปทางสุไหงโกลก สิบนาฬิกาสามสิบห้า ขบวนสี่ห้านะไปแยกขบวนนะครับที่หาดใหญ่ก็หกนาฬิกาสามสิบห้านะครับถึงไปทาง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับ โอ้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวหาที่หลบฝนก่อนนะ โอ้เปียกหมดแล้วนะตอนนี้ โอ้กล้องก็โดนฝนแล้วนะครับ
เที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี เพชรบุรี และสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้แย่เลยนะครับเจอแบบนี้นะ ตกแรงมากครับ โอ้นานๆจะได้มาถ่ายสักทีนะมาเจอแบบนี้อีกนะ เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ แล้วมีลมด้วยนะ เลยเละเลยครับทีนี้ กล้องก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับละอองฝนนะต้องขออภัยนะครับ ก็ออกตามเวลานะตอนแรกมาช้าประมาณสามนาทีนะครับ เรามีเวลาจอดอยู่นะที่ราชบุรีนะสิบนาทีนะ เละหมดนะครับ อยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะ นี่เพื่อนๆจะเห็นนะละอองฝนนะ ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะครับ อ่าฝนก็ยังตกอยู่นะแต่ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วนะครับ ไม่สาดเหมือนตอนแรกแล้ว กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ อ่าสองหนึ่งหกนะทำขบวนนะครับ ก็ยังมีผู้โดยสารนะครับเดินทางกันเยอะทุกขบวนเลยนะ มาตามเวลาเลยนะครับ โอ้จะเข้าเร็วกว่ากำหนดด้วยหรือเปล่าประมาณสามนาทีนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่สามสิบหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ยวันนี้ดูแปลกๆนะครับทักษิณารัตน์นะ นี่คันนี้ไม่มีคนเลยนะ เออปกตินี่ผู้โดยสารจะเต็มตลอดนะครับ อันนี้คันที่สิบนะครับ ตรงนี้เป็นคันที่สิบเอ็ดนะ ก็เหมือนกันเลยนะโล่งๆนะ เนี่ยครับไม่มีคนเลยนะ เออแปลกดีเหมือนกันนะครับ แต่ขบวนอื่นนี้ก็ผู้โดยสารนี่ก็ เยอะทุกขบวนเลยนะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนะครับอีกหนึ่งนาทีนะขบวนรถก็จะเคลื่อนตัวนะ ในส่วนของทักษิณารัตน์ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับวันพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ นี่ปูเตียงรอนะไม่รู้จะมีผู้โดยสารหรือเปล่านะวันนี้ดูเหมือนจะน้อยๆนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ก็จอดอยู่ประมาณสิบสอง สิบสามนาทีนะ เนี่ยครับโล่งเลยนะ เอ๊ะทำไมขัดแย้งกับขบวนอื่น <laughs> ดูแปลกๆนะครับ อ่าตู้นี้มีผู้โดยสารแล้วนะครับ เต็มเลยนะตู้นี้ คันสุดท้ายนะครับชั้นหนึ่งนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ ก็ยังชั่วเลยนะเมื่อสักครู่นี้เปียกหมดเลยนะ มาอีกหนึ่งขบวนนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนะก็ช้าอยู่ห้านาทีนะ รถเร็วนะครับที่หนึ่งหกเก้ากรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะ แถวนี้ผู้โดยสารหนึ่งหกเก้าก็เยอะเป็นพิเศษเลยนะ คิว เอส วาย ห้าสองสามเก้าทำขบวนนะครับ โอ้ดูผู้โดยสารแล้วกัน <laughs> นี่ครับแน่นๆทุกคันเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
มีเจอาร์ นะครับพ่วงท้ายมาด้วยนะอีกหนึ่งคันนะ เฮ้ยหนึ่งหรือสองนะเดี๋ยวผมมองไม่ค่อยถนัดนะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานียะลาค่ะ
สงสัยจะเป็นสองคันนะครับ นี่ผู้โดยสารในในขบวนรถนะ อืม ช่วงเวลาแห่งการเดินทางนะครับ แล้วปกติหนึ่งหกเก้านี่ก็จะไม่ค่อยแน่นขนาดนี้นะ ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ เป็นละอองเล็กๆนะ วันนี้ผมก็เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ ขี่กลับก็น่าจะเปียกนะ <laughs> สิบกิโลนะครับจากสถานีราชบุรีไปบ้านนะครับ ก็หนึ่งหกเก้านะครับ ออกต้นทาง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ราชบุรีนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสาม แล้วก็ปลายทางยะลานะครับวันพรุ่งนี้นะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะ ก็จอดรอเวลานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะออกนะ ตามกำหนดก็ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะแต่ยังไม่ออกนะ โอ้โหแน่นทุกคันเลยนะครับหนึ่งหกเก้าวันนี้นะ อ่าเปิดไฟแล้วนะ วันที่ผมไป ลงที่วังพงนะวันนั้นขบวนรถนี่ โล่งๆเลยนะครับนั่งสบายเลยนะ ผิดกับวันนี้เลยนะ เนี่ยผู้โดยสารคนไหนนะครับนั่ง ไปจนถึงยะลานี่โอ้โหต้อง ยอมรับนะครับสุดยอดนะ ได้เวลานะแต่ยังไม่ออกนะครับ เพราะทางใต้มีช่วงเทศกาลด้วยนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งจะออกพรรษาไปนะ แต่ก็แปลกใจนะครับกับทักษิณารัฐเมื่อสักครู่นะทำไม
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้าเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วติดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานี
วันนี้ผู้โดยสารน้อยนะ
เพชรบุรีและสถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปค่ะ
นี่ครับให้ดูผู้โดยสารนะครับ เต็มทุกคันนะ เมื่อกี้ผมนับดูนะวันนี้น่าจะพ่วง ยาวสิบสี่คันเลยนะโอ้โหจัดเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับถึงขนาดต้องเสริม เจ อาร์ เลยนะสองคันนะครับ แสดงว่าวันนี้ผู้โดยสารเยอะจริงๆนะ นะครับคลิปนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะไปถ่ายที่สถานีอะไรนะครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ